สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UFA เก้าสิบแปด Sport นะท่านผู้ชมนะ UFA เก้าสิบแปด Sport นะผมช่อง เอ็น ซี Slot ครับผมจะมีแต่ UFA เก้าสิบแปด Sport เท่านั้นนะนี่อัญมณีการูด้าค่าย พี จี นะเราจะมาดูซิว่าเกมใหม่วันนี้จะเดือดหรือเปล่าครับผมโปรโมชั่นดีๆครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะ ไลน์แอดนะฝากถอนมีปัญหานะทักแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปันให้ทักแฟนเพจผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจะครบ หนึ่งพัน sub แล้วเดี๋ยวมีไลฟ์สดแจกครับผมปะลุยร้อย เอาห้าสิบก่อนเนี่ยท่านผู้ชม ห้าสิบแบบเทอร์โบท่านผู้ชมนะมีงบมาเล่นหมื่นหนึ่งนะวันนี้นะดูซิว่าจะเดือดหรือเปล่าผมห้าสิบรอบก่อนถ้าไม่มาเราเพิ่ม bet เราเทอร์โบไปเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมมาเล่นกี่โมงละห้าทุ่มสิบเอ็ดนาทีมันเป็นแนวไหลครับผมท่านผู้ชมนะอัญมณีการูด้านะเป็นเกมใหม่นะ ถ้าเข้า scatter ไปจะเก็บคูณเรื่อยๆนะถ้าเราชนะนะต้องต้องวายมาด้วยนะต้องมีวายมาด้วยนะถึงจะเก็บคูณนะ อุ้ยห้าไปเหมือนสองร้อยเลยเหรอจ่ายแพงอยู่นะท่านผู้ชม ผมคิดว่าวันนี้เทอร์โบจะได้ผลไหม คูณสามครับผมโอ้โหไม่ไหลต่อนะมันจะเอาคูณสามมาคูณกับเงินที่เราชนะนะ ขอ free spin นะท่านผู้ชม free spin โหดจริง สวย คูณสามครับผมโอ้สวยอยู่หกร้อย อ่ะ คุ้มอยู่นะ bet ร้อยห้าสิบรอบแบบเทอร์โบครับ มาหน่อยครับผมท่านผู้ชมนะขอเกมมาเยอะๆนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรขอมาได้เลยครับผม free spin นี่โฉบไปโฉบมาอยู่นะ เฮ้ยขอ free spin หล่นลงมา ให้มันจบให้มันจบเพื่อนให้มันจบให้มันจบไม่จบ สวยเลยเพื่อน คูณหกแล้วท่านผู้ชมนะโอ้โหไม่มีตัวผมถ้าเป็นตัวนี้นะผมว่าจบ ถ้าเป็นตัวเนี้ยโอ้สี่พันห้านะเปิดนี้ท่านผู้ชมนะไม่ต้องเข้าแล้ว free spin เลิกเลยครับผมรออะไรนะ ถ้ามันเป็นเปิดเมื่อกี้นี่จบแล้วนะไอตัวเนี้ยเมื่อกี้ช่องแรกก็คือจบเลยนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้แล้วกันกำไรผม สองพันสองร้อย นะไม่ต้องเข้าแล้ว free spin นะฝากกระทืบไลค์กดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you.